ก็ได้แต่แบบนี้แหล้วนี่
เออเอาซ้ำเลย
<laughs>
สบายดี
สบายดีมื้อนี้ก็พ้อกับลินแล้วก็หญิงคือเก่า มื้อนี้เรามาในบรรยากาศแบบสีค่ำๆแหน่เนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า พาทุกคนกินปิ้งปลา กินข้าวยามแลง เอาไปเริ่มกินเลย ใช้มือ เห็นอันมีคนคอมเมนต์บอกว่าใช้อิหยังก็ใช้มีดขี้ทูนบ่คักว่าใช้มือ บัดนี้สิใช้มือ นี่ข้าวปุ้น <laughs> ที่มืดๆเนาะ มืดเนาะ
บ่มืดแล้ว
มืดเนาะ สงสัยบ่เสียงหยัง <laughs> เสียงหยังดังตอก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  เสียงดอกไผ่เฮาบ่มีดอกไผ่มื้อนี้
มาแบบบ่ได้พร้อมมื้อนี้
มาแบบบ่ได้พ้อแบบคลุกคลุกโคม นี่แบบเรียวๆนะ แบบเป็นธรรมชาติว่าซั้น
มืด
หือ
ตาลายบ่เคยเห็นปลาขาวทอง
เจ็บปาก เจ็บปาก
ฮะ
ว่ากูเจ็บปากเลย
ใครเห็นไปแต่ทางหน้าอีลิน
<laughs> เดี๋ยวหาหญิงเนี่ย
ใครเห็นไปแต่ทางกันหาอีลิน
มันได้แต่ซ้ำนี้เฮ้ยสัตว์
<laughs> มามา มา
มันก็ยับมานี่
มามามาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้ำหาใคร
ขี่ขึ้นมาอีกแน่กว่า
ที่ว่ามันดังโพด ที่มันมีจุดขาวจุดดำ
<laughs>
กินแบบจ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 บนะ
โอ้โหเป็นหมู
แบบนี้ มันอยากคะ เวลาเขาเบิ่งน่ะมันอยากไปตัดกิน
อะ นี่เหมือนกัน
ผู้บอกหั้นนะ
แจ้งแล้วบ่
โอ้แจ้งแจ้ง
ก็อยากรู้ว่า กูว่า8 โมงกลางคืนมาถ่ายคลิปอะ
เอากระถาอันมือกองเนาะ
มา ตัวมัน ก็บ่ได้มีความหมายเลยนะ
เอ้ากูก็บ่เอารถกูมา มึงก็บ่ว่าเอารถมึงมา
เอ้ากูก็ว่าตากุ้นเบิดหูอ่ะมันเหมาะเลย
แหน่จังหวะน้ำมันรถหมด
แต่ว่า
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
เอาเลย เอาเพียงเหมือนแจ้งมึงโทรศัพท์กูก็บ่มีว่ะ เอาทุกคน
<laughs> โอ้ย มันหมอดเองบ่นิก เออขี่มาไกลๆแล้วนะ เว้าดังๆเอา
ทุกคนยังยินอยู่บ่อ้อ
มื้อนี้มาแบบลุ่มพุ่มหัว
เป็นแบบ โอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ดีดีทุกคนแบบได้ยินเสียงทั้งเสียงบ่จักเสียงรถเสียงกบเสียงเขียด อยากให้ทุกคนมาลอง อยากให้มากินนำกันแล้วทุกคนสิรู้ว่าโอ้ย สุดยอดของแท้โลด นี่ อ้าปากกว้างหลายบ่ได้เจ็บลิ้น
มื้อหน้ากินปิ้นหมู
โอ้ยถึกเลขก่อน เบิ่งข่อยหลายๆนี่เด้อทุกคนข่อยซื้อเป็นหมูมากิน
มันลำบากเนาะเขาเจ้าว่า
ก็สิซื้อดอกไผ่ก็ยังบ่มีเงิน
โอ้ยมัน
เบื่อครัวไผ่กูเลย เบิ่งทุกคนอุตส่าห์เตรียมไผ่มาโง่อยู่ว่ามันสิเหมือนนะคือเรามั่นใจมันหนาแห้งเลยเบิ่งในไผ่นะ มันบ่มีแสง
ให้โทรศัพท์ก็ไปซื้อ
ทุกก็บ่ได้โทรศัพท์ทุกคน
กูเลาะอยู่ตรงนี้
บ่บอกนะ
น้องคุณจะไปจับ กูสิกลับมาเอารถกูซะบ่
แกะใส่มาอยู่
โอ้
มาแล้ว พันหนักเขาเพื่อเขามากูอยากมันเขาคนนี้
มัน8 โมงคืนเนาะ
โอ้ยจะมันมืดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะมาแบบป๊าด มาฮอดนี่คลิปของพวกเราก็จบลงเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราสองคนเด้อพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย